ไม่ว่าทุกข์จะมาเยือนแค่ไหน
ครับ
แม่อีทจะพูดอยู่คำเดียวคือไม่เป็นไร
โอ้
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
ตัวแม่อีทนั้นผ่านความทุกข์ยาก ผ่านกระทั่งขับรถอยู่แล้ว แล้วปัญหาเกิดขึ้น ร้องไห้มองไม่เห็นถนนเลย
โอ้โฮ
จริงค่ะ พบเจอมาแล้ว
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
จริงค่ะ ไม่มีชีวิตใดบนโลกใบนี้ ที่จะไม่พบเจอกับความทุกข์ ขอเพียงแต่เมื่อยามที่ทุกข์มาเยือน เรานั้นตั้งสติ และบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร แล้วจะผ่าน ทุกครั้งที่แม่อีทมีความทุกข์นะคะ อาจารย์มิก
ครับ
ขอเรียกว่าลูกมิกแล้วกันขออนุญาตเพราะว่าเรา
ๆได้ได้ครับครับ ๆ ๆ <chuckles> ครับ
เอ็นดู
ครับ ไม่ครับ
ค่ะ เพราะว่าเวลาที่ทุกข์มาเยือนแม่อีทจะบอกกับตัวเองเสมอ
<chuckles>
ทุกข์นี่แหละดี
ครับ
ทุกข์นี่แหละเป็นครู
ครับ
ทุกข์นี่แหละเป็นวัคซีนของชีวิต
ครับ
เมื่อถึงวันข้างหน้าที่เราต้องพบเจอทุกข์อีก เราจะรู้สึกว่า อุ๊ย เมื่อวานทุกข์มากกว่านี้ เรายังผ่านมาได้ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เมื่อเราตั้งใจว่าไม่เป็นไร แล้วมันจะไม่เป็นไรจริงๆ